อ่านี่จะดูที่ตลาดใหม่ได้ตลาดใหม่
Ya, ya.
ร้านชื่ออะไรครับร้านชื่ออะไร
ร้าน ผลไม้เพชรบุรีค่ะ
ผลไม้เพชรบุรีก็มาจากเพชรบุรีทั้งหมด
ค่ะ
จ้ามาจาก
อ๋อมีมีอะไรบ้างครับ
หลายอย่างเลย
แก้วมังกร
ครับอันนี้คือ อันนี้คือขนุนเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ชมพู่แดง
ชมพู่แดง
อ่าชมพู่แดง
อันนี้ก็คือมาจากเพชรบุรี
มาจากเพชรบุรี
อ๋อโลละหกสิบ
โลละหกสิบอันนี้เบอร์สวยก็เจ็ดสิบบาท
อันนี้สวยกว่าเจ็ดสิบบาท
อ่าแล้วก็อันนี้แก้วมังกรสีขาว
อ๋อ แก้วมังกรก็มาจาก
เพชรบุรี
เพชรบุรีเหมือนกัน
เพชรบุรีฝรั่งก็เหมือนกัน
ฝรั่งด้วยฝรั่งด้วย
คือแต่
ก็อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วฮะ กี่ปีแล้วครับ
ถ้าเริ่มขายนี่ก็ประมาณยี่สิบแปดปีค่ะ
ครับ อ๋อก็น้องเขาเป็นเท่าแก่ น้องหรือพี่ครับเนี่ยน้องเป็นเท่าแก่ใช่ไหมฮะ
นะ ค่ะ
อ๋อก็อยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะยี่สิบแปดปี
รุ่นแม่ ตอนนี้คือรุ่นลูกแล้ว
ใช่
อ๋ออ๋อก็เป็นคนเพชรบุรี
ค่ะ
ก็มาตั้งร้านตรงนี้ตั้งแต่เปิดตลาดใหม่
ค่ะตั้งแต่ยังไม่มีตลาดเลย
ๆอืม
ที่ว่าเริ่มแค่นิดนิดเดียว
ครับครับแล้วก็มีมีกี่ร้านฮะ มี
ตรงนี้มันมีของเพชรบุรีก็จะมีหนึ่งสองแล้วก็สามตรงเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีทางนู้นอีกแผงหนึ่ง
สามร้าน ครับก็ถือว่าเป็นคนยะลาไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เกิดยะลาแล้วป่ะฮะ
เปล่าค่ะเกิดที่เพชร
เปล่าเกิดเพชรบุรีก็มาตอนโตแล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็เงียบๆค่ะ
เงียบๆหน่อย อืม เอ่ออะไรขายขายดีสุดนะ
ก็มีฝรั่งอะค่ะขายได้เรื่อยๆใช่
ฝรั่งฝรั่ง
อย่างอื่นก็ปกติ
เอายาโมโรยาโมกะยอ
ก็ของก็ส่งมาทุกวัน
ยาโมเมโกยอ
ทุกวัน
ทุกวัน
ยาโมเมก็ก็มีจ้า ฝรั่งก็มีนะจ้า
นี่กะnama apa ni?
Yo, nama Kak Ni.
Nama Kak ni. Kak ni duk jual sini.
Ah, duk nak masuk netang dah.
Ni tahun dah.
Duk jual dengan koh mek yo lagi, bo mek yo wuti video masa dua tahun lah ni tu.
Oh. Ah. Ah.
Jadi kerja dengan yo pula lah.
Ah, kat rumah mana?
Duk Tawaru.
Tak tahu aku. Mari pagi-pagi.
Mari pukul lapan pagi, klik pukul lapan malam.
Ah.
Abang mari tak mari mek.
Ah. Ah.
Dia jual sini dengan yo.
Ah. Okey. Pas ช่วงนี้laku molek tak lah ni?
Eh, ช่วงนี้tak ada orang mana. Yo supa dengan tak ada piye puluk.
Ada ke mana?
Yo laku ni
Ah.
ช่วงแบบ supa dengan piye puluk lah tu.
Ah.
Piye puluk orang ramai. Kalau kata orang tak ada puluk tu, yo supa dengan orang เรื่อยๆ
เรื่อยๆไปตัวอ่ะ
Orang แบบเรื่อยๆ beli supa dengan biasalah orang
อ๋อ
orang kampung kedai orangแบบ mari mari jek roh mana.
อ๋อ อ๋อ
Tahu orang keracakanแบบ supa demo weti hari Sabtu Ahadแบบtu.
อ๋อ อ๋อ อ๋อdeh laku je deh.
Beli ha.
Tengok pohon laku kali.
Eh, kalau hok hok wasa laku kali tu wah jamu korang ha, wah jamu korang ni
Eh? Pohon jambu. Ah.
tak wesa putuh.
Tak bisa butuh.
Ada sokmo kalau kalau kataแบบya
Dah semua.
ya
Ha?
pi tu ya kira ta korang ni ya dah sokmo tak ada wesa tak ada.
Ha.
Ha, jadi dia mau pelit mari sokmo mahal murah.
Oh. Ada semua dah. Tak ada redu dak.
Ah, tak ada redu, ya semua ada sokmo.
Oh.
Lepas tu lapis.
Ha.
Kalau lah ni piye lah ni tu wah wah lima.
Ha. Oh lima.
Ha, kalau asal เพชรบุรี ni lah ni piye wah itu wah jamu nen nen.
Ha.
Lepas tu wah jamu merah nak rem ada. Lepas tu lapis wah pas samrut tu ada sokmo kak.
Ha.
Ya ya di colek hak demo ni ya makan teh.
Ah.
Ya ya.
Yo nak yo makan wah pas sekolah.
ตลาดใหม่กันเลย
Ya, ตลาดใหม่
ตลาดตลาดใหม่นี่กี่ปี หรออ๋อ
Kok ni takut tiga puluh tahun boleh
อ๋อเดี๋ยว โป๊ฮอโดดเด่นก็ว่าkayu
rasa pun.
เลย
Ha, wah kayu yo yo son kok ni eh. Kok sah wah kayu kok ni tu.
อ๋อ อ๋อ
Kalau ขึ้นชื่อ kata เพชรบุรี ni, yo demo ni yo mai beli. Demo kata buah kayu mari cak เพชรบุรี
อ๋อ
ni yo murah.
อ๋อ ยกมือก่อน
Yo murah. Pas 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 toke pun yo mari turun dengan kereta gudang sendiri.
อ๋อ
Yo duduk dua tiga hari yo kelek gi mula yo mari bawa pergi pulau.
อ่า
Ha, lepas tu dia orang tok tok peras supaya แม่ค้า
ฮะ อ๋อ
รายย่อยtu beli beg pergi jual kok kok kampung demo, hok duk jual kok batah-batah.
อืม Ya, mari make mari make bong ah.
Jadi mai mek sini, mek sini beg.
อ๋อมีราคาส่งได้
Ha, mek ราคาส่งแบบ lima gago, sepuluh gago, dua gago, ikut macam-macam hok demo nak rasa nak mek.
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะก็ถ้าหิวผลไม้ก็มากินได้ที่ตลาดใหม่นะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ